เงินลาวเฮาเลยก็ได้ 1 ล้านกีบ ได้รับแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ
หน้าเนาะ ยังได้จื่อเนาะ
ทางหน้ายังจื่อ
หายหน้าหายตาไปโดน ซิกออกไปแล้วก็ได้
เด้ มันโกรธ
บันสวน สบายดี FC เมิดทุกคนทุกท่าน สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เมิดทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทิดบ่างคือเก่าเนาะ ทิดบ่างก็ก่อนอื่นเมิด ทิดบ่างก็ขอโม้ขอบเจอที่ว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ หรือว่าเอื้อยอ้ายเมิดทุกคน ที่ว่าอยู่ทางประเทศไทยบ่ อยู่ทางลาวเฮาบ่เนาะ หมู่คู่ แล้วก็พี่ๆ น้องๆ เมิดทุกคนเนาะ หรือว่าฮับชมจากเสือแน่ จากบ้านเลอเมืองเลอกะคอมเมนต์แหน่เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนทุกท่านเนาะ มื้อนี้กะทิดบ่างกะถือโอกาสดีนะ ทิดบ่างกะได้รับความเมตตา และความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ก็คือมีเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาเพิ่นเห็นทิดบ่างได้ถ่ายวิดีโอ FC ทุกคนทุกท่านเนาะ วิดีโอก็คือเพิ่นได้สร้างศาลาหลังใหญ่อยู่ที่บ้านตาแหลวเก่า วัดป่าธาตุยาธาตุหลักคำเจ้ง FC เมิดทุกคนทุกท่าน ก็เลยทิดบ่างได้ถ่ายลงแล้วนะ ทิดบ่างสิเล่าสู่ฟังก่อนเนาะ ได้ถ่ายลงแล้ว แล้วเพิ่นกะโฮมโมทนานำ เป็นเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธา มีรายชื่อเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาดังต่อไปนี้ FC เมิดทุกคนทุกท่านเนาะ ก็คือมีเจ้าภาพก็คือแม่วันไซ บุตรจันทราช พร้อมครอบครัว และพ่อบุญมี วงโพสี จำนวนเงิน 1 ล้านกีบ FC เมิดทุกคนทุกท่าน ร่วมอนุโมทนา ปัตตาอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเมิดทุกคนทุกท่าน เพิ่นก็อยู่ทาง USA หรือว่ารัฐแคลิฟอร์เนียเนาะ FC เมิดทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ก็เลยว่าทางทิดบ่างนะ ก็ได้ไปรับจำนวนเงินมาแล้วนะ FC เมิดทุกคน 1 ล้านกีบเนาะ เฮาก็จะได้เฮาไปถวายให้ทางพ่อท่านอยู่ทางในพุ้นแหละเนาะ เป็นแนวเลิกกะทิดบ่างจะเอาภาพวิดีโอในการนายช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ มาประกอบเสื้อวิดีโอนี้ FC เมิดทุกคนทุกท่านก็รับชมเบิ่งนำกันนะ ได้เป็นเรื่องก็เฮาไปรับชมทางด้านในนำกันเด้อ ไป
ไปปลูกนำเพิ่นเด้อ ผู้ใดมันหน่วยใหญ่
ตอนนี้ก็เฮาไปทางในเนาะ FC ทุกคนทุกท่านปะ เพื่อว่ามีเป็นการเสียเวลานะ กะชมดอกไม้งามๆ เฮาไปเลยนะ
หมากตาลดำ
เนี่ยแต่ดึงทรงนี่เนาะ ว่าใส่แอวก็ไม่ได้เอามานะ
หมากตาลควาย
ตอนนี้มันอยู่ทางในแล้วเนาะ FC ทุกคนทุกท่าน เฮาก็จะเข้าไปทางข้างในแล้วก็อนุโมทนาบุญนำกัน หยาดน้ำ หยาดน้ำนำกันเนาะ แล้วเฮาก็จะถวายให้เพิ่นนะ ถวายร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนำเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้เข้ามาฮอดทางในแล้ว เดี๋ยวเฮาจะแต่งเสื้อขันกระย่องเลย หยุดก่อน หยุดก่อน
ก็แม่นมันอุ้มเอา
เจ้ารายชื่อเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาเด้อประธานอันนี้
เอาเจริญพรออกตนญาติโยม ผู้มีเจตนาศรัทธา บริจาคปัจจัย ร่วมสร้างศาลาหอแจก ที่วัดบ้านตาแหลวเก่า หรือวัดป่าลักคำเจียง อยู่ที่ตาแหลว บ้านตาแหลวเก่าเฮา เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งมีรายนามต่อไปนี้ จากครอบครัวแม่วันไซ บุตรจันทราช พร้อมลูกหลานและญาติพี่น้อง และพ่อบุญมีวงโพสี อีกเนาะ จำนวนเงินอยู่1 ล้านกีบ
สาธุ
เจ้าภาพทางอเมริกา USA รัฐแคลิฟอร์เนีย
โดย หมดแล้วประธาน มีแต่สองเจ้าภาพ
มีสองเจ้าภาพเด้อ
โดย
จำนวนเงินอยู่1 ล้านกีบ เจ้าภาพจากอเมริกามาเปลี่ยนเป็นเงินลาวเฮาเลยก็ได้1 ล้านกีบได้รับเลยเด้อมื้อนี้เด้อ ขอให้ครอบครัวแม่วันไซ บุตรจันทราช พร้อมด้วยญาติพี่น้องลูกหลาน ทุกผู้ทุกคนกับพ่อบุญมีวงโพสี ที่เป็นเจ้าภาพอยู่ทางอเมริกาได้ฝากมาทำบุญรวม อาตมาหรือว่าน้ำ ทานนี่ก็ได้รับแล้วในวันนี้ ขอให้เป็นบุญกุศล มากมูลพูนผล ตามเจตนาศรัทธา ในมื้อนี้และมื้อต่อไป ปีนี้ปีต่อไป แต่วันนี้วันต่อไป เวลานี้และเวลาต่อไป จงแจ่มใสด้วยวิวัฒนาการธนสารสมบัติ กินหาเฮ็ดแนวใดอันเป็นศีลเป็นธรรมได้รับ จงได้รับผลอันนั้นต่อๆ กันไปอีกเด้อ สมมุติว่าแม่วันไซก็ดีเด้อ บุตรจันทราช พร้อมด้วยลูกหลานและพ่อบุญมีวงโพสี แต่ก็ให้มากมูลพูนผลต่อไปเนาะ มีชื่อก็ให้ได้ปรากฏ มียศให้ได้ลือซา หมู่คนและเทวดาย่องชมเชย ชยตุภวัง ชยมังคลัง ดังพุทธคาถาว่า ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง หยาดน้ำ อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะริฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตตานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัมมานุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ทุกขัปปัตตา จะ นิทุกขา ภะยะปัตตา จะ นิพภะยา โสกัปปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตตาวะตา จะ อัมเหหิ สัมปะทัง ปุญญะสัมปะทัง สัพเพ เทวา อนุโมทันตุ ญาติโยม ครอบครัวแม่ออกพันไซ บุตรจันทราช พร้อมด้วยพ่อบุญมี วงศ์โพธิ์ศรี อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียเนาะ อเมริกา จงได้รับความสุขความเจริญ ทั้งในชาตินี้และชาติต่อไป ว่ามั่งมีสีสุข อยู่ดีมีสุข มั่งมีสีสุข และก็อยู่เย็นเป็นสุข ทุกเมื่อทุกเวลา หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เป็นพยาธิเก่าพยาธิใหม่ เจ็บในถอนออก เจ็บนอกถอนเสีย ให้ศีลธรรมคุ้มครอง เจ็บโยมพ่อโยมแม่อยู่ทางอเมริกา พร้อมลูกพร้อมหลานเด้อ พร้อมกับญาติพี่น้องทางแคลิฟอร์เนีย และก็รัฐอื่นๆ อยู่ทางอเมริกา จงได้รับความสุขความเจริญ และก็แผ่บุญเด้อ โยมพ่อโยมแม่ต่อไปอีก ยังลูกยังหลานแต่ละรัฐแต่ละเมือง ผู้มีใจเจตนาศรัทธา บ่ว่ามากน้อยต่ำสูงตามศรัทธาเด้อ มาโมมาทาน ดอมกันมาสร้างศาลาโฮงธรรม ที่มันบ่ทันได้เกิด กำลังเริ่มใหม่ ยังขุด ยังเทกันเปื้อน เหล็กต่อไม้ เทต่อหม้อ ฟ้าฝนชลธาเทวดาเพิ่นก็มาโมอยู่ตลอดเด้ มาโมอยู่ตลอด ไปดูดน้ำออกชุ่มชื่นดี เฮ็ดยามเพิ่นมาตกก็บ่ตีเพิ่นดอก เพิ่นเป็นฝนก็ธรรมดาก็ตก ตามสายลมอุ้มเอาไป คนใดก็ตามบุญตามกุศลเฮา ผู้อยู่ก็ดี ก็มีโชคมีชัย มีศีลมีธรรม มีเงินมีทอง มีเงินมีทอง กองแก้วเนาะ ไหลมาเทมาเหมือนแม่น้ำเงิน ไหลตื้นเหมือนแม่น้ำของ สุขกายสุขใจ เฮ็ดหยังก็ดี ก็ขอให้ทานศีลภาวนา จงอย่าปะอย่าละเด้อโยมเด้อ ข้าวลูกข้าวหลานต่อไปจะได้เป็นบุญเป็นมหาศาลต่อกัน อานิสงส์ก็สิได้หมู่ได้คู่ แล้วก็ได้พี่ได้น้องกว้างไกลไป ก็ขอด้วยข้าวบุญอันนี้ จงแผ่ไพศาลถึงลูกถึงหลานทุกผู้ทุกคน อาตมาก็ได้มานำพาญาติโยมเฮ็ดสร้าง หรือว่าโฮมปัจจัยจากญาติโยมจากกีบหนึ่ง หรือว่าดอลลาร์หนึ่ง หรือว่าเป็นสตางค์หนึ่ง ก็แบบเงินบาทก็ได้เนาะ เป็นบาทก็ดี หรือว่าเป็นกีบก็ดี หรือว่าเป็น <coughs> ดอลลาร์ก็ดี ก็ขอให้บุญค้ำบุญชูแก่ญาติแก่โยมทุกผู้ทุกคนเด้อ มั่งมีสีสุข มั่งมูลพูนสุข อยู่ดีมีสุข ค้ำคูณเมือหน้าเด้อ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืน โชคชัยเด้อ มาเฮ็ดมาสร้างร่วมกันเด้อ พ่อท่านก็เป็นผู้นำปัจจัยร่วมกับพี่กับน้องที่เป็นชาวพุทธบริษัท และก็อื่นๆ ที่เป็นศาสนาอื่นก็ได้ มีแต่ใจศรัทธามาซอย จากอาตมาก็ยินดีต้อนรับ สาธุ ขอให้พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า หรือว่าศาสนาอื่นก็ดีเนาะ เพิ่นก็มาประกอบส่วน ก็คือมาซอยเหลือกัน ให้ได้บุญหลายๆ พระเจ้าเบิ่งแยงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้รวยๆ กว่าเก่าเด้อ รวยๆ กว่าเก่าเด้อ ญาติโยมเด้อ สาธุ
สาธุ เพิ่น อันทางครอบครัวแม่วันไซ บุตรจันทราช และพ่อบุญมีนี่แหละ เพิ่นก็ได้ซื้อเป็นน้ำส้มน้ำหวานแน่มื้อวานนี้ โดย แล้วก็ข้าน้อยก็ได้ไปซื้อมาเฮ้อแล้ว ในจำนวนเงิน 300,000 กีบ แล้วก็ถวายโจน้อยองค์ละ 20 โดย
แล้วก็ข่าวบุญเพิ่มเติมเด้อ แก่ครอบครัวของแม่วันไซ บุญจันทราช
โดย
บุตรจันทราชหรือบุญ
บุตรบ่ท่าน
บุตรจันทราชเนาะ พร้อมด้วยพ่อบุญมี วงศ์โพธิ์ศรีนี้
โดย
ทั้งบางก็ดี ได้ใช้เงินของแม่นั่นแบ่งไปซื้อน้ำส้มน้ำหวาน ในผู้มา ໃຫ້ແກ່ຊ່າງ ຫຼືວ່າລູກຫຼານທີ່ໄປປະກອບເຂົ້າໃນງານນີ້.
ໂດຍ.
ໄດ້ອຸປະໂພກບໍລິໂພກ
ເຮັດວຽກເນາະ. ໂດຍ.
300,000 กีบ
โดยสาธุ
แล้วก็ได้ โมทนาถวายให้แก่สามเณรที่ไปช่วยเวียกนั้น ผู้ละ 20 ผู้ละ 20 ดอลลาร์เด้อ.
โดย.
ເປັນເງິນລາວ
20,000 กีบพ่อท่าน
20,000 กีบ 20,000 กีบเด้อเนาะ บ่แม่น 20 ดอลลาร์เนาะ
โดย
20,000 กีบ ขอโทษหลายๆ เนาะ
โดย
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อแม่โยมเด้อ
สาธุ สาธุ ຮັບບຸນຮັບກຸສົນນຳກັນ.
ຂໍໃຫ້ລາບລື່ນຊື່ນບານກວ່າເກົ່າເด้อ ຊອກຫາມາໄດ້ກວ່າເກົ່າ ໄດ້ຍິນດີໃນປັດໄຈ ຍາດໂຍມເด้อ ข่าวลูกข่าวหลานเด้อ ทางนั้นก็ได้ ได้บุญหลายๆ สาธุ.
ตอนนี้ก็ได้ถวายปัจจัยแล้วนะ FC ทุกคนทุกท่านเนาะ ถวายเงินจำนวน 1 ล้านกีบ แล้วก็พร้อมด้วยแม่เพิ่นมื้อวานนี้เนาะ ทิดบ่างเฮ็ดเป็นคลิปต่างหากแล้วนะ เฮ็ดเป็นคลิปสองคลิปเนาะ แล้วก็เพิ่นได้ถวายให้โจน้อยองค์ละ 20 แล้วก็ซื้อเป็นน้ำเป็นในและรวมอยู่ใน 300,000 กีบเนาะ เป็นน้ำส้มน้ำหวานซื้อมาเนาะ ซื้อมาเฮอในช่าง เฮอแฮงงานคนที่มาซอยเวะเนาะ แม่เพิ่นก็มีน้ำเจอในบ่อนนี้นะ FC ทุกคนทุกท่าน แล้วก็ถวายเฮาวัดสร้างศาลาแน่ก็ 1 ล้านกีบ FC ทุกคนทุกท่าน ก็อนุโมทนาบุญนำกันเนาะ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล ทาง FC ที่ว่าติดตามรับชมเบิ่งนี้ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เป็นบุญเป็นกุศลนำกัน คลิปหน้าพ้อกันเมื่อ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี วันนี้ก็ทางเขาแม่เฒ่าเพิ่นก็ลงมาจังหันได้นี่ จังหันยามเช้า
ลงก็ได้ว่าเห็นแต่ทางหลังเนาะ จื่อ มีจื่อซ้ำบ่
มีจื่อซ้ำ จนเห็นทางหน้าเนาะ ยังได้จื่อเนาะ
ทางหน้ายังจื่อ
หายหน้าหายตาไปโดน ซิกออกไปแล้วก็ได้
โบดอีเลย
บ่แล้ว เฮามาเวะซื่อๆ มาซอยเวะเพิ่น
ซอยเวะ
มาซอยเวะเพิ่น ซอยเวะสร้างศาลาอันแล้ว นี่แหละ เพิ่นลงมาจังหันนะ FC ทุกคนทุกท่าน ก็เลยเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะ ประมาณนี้